สวัสดีค่ะ รู้จักการรักตัวเองไปแล้วเนาะ เราจะพาทุกคนสวดมนต์ค่ะ สวดบ่เป็นเวลาดอกข่อยนะคะ เดี๋ยวลูกผัวมากะ <laughs> อีกค่อยเซาเฮ็ดนะทุกคนค่ะ สวดเป็นประจำทุกวันจะบังเกิดลาภผลมีกินมีใช้ ไม่ขาดมือดังมีสมบัติพระมหาจักรพรรดิติดตัว มีพลังครอบจักรวาลปรับชะตาร้ายให้กลายเป็นดี มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม เพิ่มบุญบารมีแก่สรรพวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรให้สูงขึ้น บทบูชาพระ Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi, dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi, saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Buddhaṃ vandāmi กราบ Dhammaṃ vandāmi กราบ Saṅghaṃ vandāmi กราบ Mātāpituguṇaṃ vandāmi กราบ พระไตรสิกขาคุณัง vandāmi กราบ บทสมาทานศีลห้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ลำดับต่อไปให้ตั้งจิตอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ช่วยหนุนการสวดพระคาถาพระมหาจักรพรรดิของเราให้มีอานุภาพเต็มกำลัง บทบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. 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 บทบูชาหลวงปู่ดู่ Namo bodhisatto brahmapañño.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  ต่อมาคาถาพระมหาจักรพรรดิ เพื่อครอบครัวข่อยนะ ข่อยเฮ็ดสิเฮ็ดให้ได้พี่น้องนะ เพื่อทุกคนนะคะ ที่มาติดตามด้วยค่ะนะ ในช่อง YouTube ทุกคนนะ ก็กะว่าจะทำช่อง YouTube ช่องทางเดียว ส่วนใน TikTok อ่ะ เราจะไปสร้างตัวตนด้วยการแบ่งปันในเรื่องของกฎแรงดูด แล้วก็บอกให้เขามาติดตามเอาเองนะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ในเด้อจ้านะ เพื่อเป็น